เมื่อมุโต้ ยูกิเอาจริง
เมื่อมี Shining Sarcophagus อยู่บนสนามก็ลงตัวเองแบบพิเศษจากในมือ กันโดล่าจี The Dragon of Destruction ถึงเวลาบึ้มสนาม เอฟเฟกต์ไปแล้ว point เครื่องหนึ่งเพื่อทำลายการ์ดทั้งหมดบน field เอฟเฟกต์ของ Little Knight ไม่ได้ อย่าโดน negate ไว้แล้ว มาต่อให้ไม่โดน negate เราก็ยังมี เชิญ Silent ในการ negate นายอยู่ก็ negate แล้วก็ ปอง ออกมาเลย Silent Magician ลงมาพลังของเจโอ้4,000พลังของเจแบบมันใช้ได้จริงๆว่ะมัสเมโลด้วย เมื่อถูกทำลายเนี่ยแล้วก็ Dark Magician ด้วย เมื่อถูกทำลาย Dark Magician ก็จะลงตัวเองแบบพิเศษได้ Dark Magician มอมัสเมโลตัวที่ 2 ยิงฟรี 1,000 ตอนจั่วก็เพิ่มอีก 500ไปยิ่งนายยิ่งจั่วนายก็จะยิ่งตุย เพิ่มต่อ 7,000ว่ะ16 ดาวโห battle ปิดฉากด้วย Silent Magician พลังทรงเจดูไง พลังเจไง ตีวุ้นเล่นโดยตรง Silent Magician นี่ล่ะเรียบร้อย